พี่น้องครับล่าสุดนะครับผมเกิดเรื่องช็อกวงการหมอลำที่เราไม่เคยได้ยินประเด็นแบบนี้มาก่อนในชีวิตเลยนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดนะครับเกิดกับนางเอกคนดังของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมันเกิดอะไรขึ้นครับได้ข่าวว่ามีคนจ้างให้เธอออกจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม ค่ะ
อ่าสาวกุ๊ก
อา ได้ยินอยู่บ่าวโจ้ ก็คือประเด็นนี้
อืม
เธอจะออกมาพูดเองเลยนะคะทุกคน
ครับ
และแฟนคลับก็สงสัยว่าเป็นคนในวงหรือคนนอกวงจะซื้อตัวเธอไป
อ่าฮะ อืมนั่นน่ะสิหรือว่าเป็นหัวหน้าวงอื่นหรือเปล่าหรือว่าเป็นใครทำไมมีจุดประสงค์อะไรทำไมถึงอ่าเปิดดีลลับนี้มา
เออ อืม ค่ะ อา
ว่าจะจ้างให้เธอออกจากสาวน้อยแล้วออกไปทำอะไรออกไปไหนออกไปอยู่ไหน
อืม อืม อืม
เพราะอะไรนี่แหละพี่น้องครับอ่ะประเด็นล่าสุดก็คือว่านางเอกปันปันจาริยานะครับก็คือหนึ่งในศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละเป็นนางเอกคนดังคนหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
อืมทีนี้ตอนนี้นะครับก็มีข่าวหลายๆหลายๆกระแสนะครับเกี่ยวกับนางเอกปันปันเนี่ยว่าไม่อ่ะบางคนก็ถามว่าเอาเธอเนี่ยลงแล้วหรอ
อืม
เธอลาออกแล้วหรอเพราะว่าอะไรรู้ไหมเห็นเธอไปประกวดนางงาม
อา
อ่าสองก็คือได้ข่าวว่านางเอกปันปันเนี่ยจะไปเป็นนางเอกของวงสองหรอ
อืม
อ่าล่าสุดนะครับล่าสุดก็ได้มีช่องมีเพจเนาะเกาะติดหมอลำดังใช่ไหมของพี่นิกกี้ใช่ไหม
เพจ ค่ะ
ก็ได้พูดถึงประเด็นนี้
ค่ะ
แล้วก็ได้มีคลิปของนางเอกปันปันที่ว่าพูดถึงอ่าว่าดีลลับตรงนี้หนึ่งแสนบาทเนี่ย
อืม
อ่ะเราจะเปิดให้ฟังเนาะอันนี้ขออนุญาตขออนุญาตพี่นิกกี้นะครับขออนุญาตเพจเกาะติดหมอลำดังด้วยนะครับขออนุญาตเปิดคลิปนะ
อืม ค่ะ
เงินให้หนูแสนหนึ่งเพื่อที่จะออกจากวง แล้วก็มีด้วยที่แบบบ่เคยขึ้นวงไหนเลย ที่แบบสามารถมีชื่อเสียงได้มาตรงนี้ขึ้นเกิดแล้วก็เป็นลูกหมอเพิ่นเอ๊ะเราจะหักหลังเขาได้เหรอวะ มีนะคนที่เอาเงินให้หนูแสนหนึ่งเพื่อที่จะออกจากวง แล้วก็มีด้วยที่แบบคุยกันว่าเออแบบเฮาสิออกไปนำกันจั่งซี้แล้วปันปันก็ไม่ออกก็ทำให้เขาแบบบาดหมางกับหนู แล้วก็คือแบบเลิกคุยเลิกหยังกันไป แต่ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นความผิดของหนูไม่ใช่ความผิดของเขา ความผิดของหนูที่ไปรับปากชุ่ยๆสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วทำตามที่เขารับปากกับเขาไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นว่าเราหักหลังเขา
อ่านี่แหละพี่น้องครับก็คือว่าดีลลับจริงๆหนึ่งแสนบาทคือจ้างให้ออกแต่เธอไม่ออก
อืม ค่ะ ค่ะ
อืมแต่เธอไม่ไป
อืม
เอ๊ะวงการหมอลำมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอสาวกู
อ่า อันนี้ก็ไม่รู้นะว่าเธอทำผิดกฎหรือเธอมีสัญญาหรือเธอเป็นเพราะอะไรถึงได้ อ่า
อืม
ได้จ้างได้แบบว่าอยากให้ออก แต่เราไม่รู้ไงว่า
อืม
เจ้าของวงหรืออ่าหัวหน้าวงอื่นอยากเอาตัวเธอไปหรือเปล่าก็เลย
อืม อื
มีดีลลับกันก็เลยจะเอาเงินหนึ่งแสนให้เธอเพื่อที่จะให้เธอออกจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงอันนี้เรายังไม่ confirm ไงบ่าวโจ้
ม อืม อ่า ครับหรือว่าจะเป็น
ว่าเป็นเจ้าของวง
หรือว่าจะเป็น
อืม
อ่า คือคนในวงไหม หรือว่าใครไหมที่จ้างให้เธอออก
อืม
อ๋อแล้วออกไปไหนล่ะอะไรเงี้ย
อ่า
คือ คือมัน มันไม่มีคำพูดที่ชัดเจนอะเนาะ
ใช่
อ่า ว่าสรุปว่าเป็นใครจ้างให้ออก แต่ทีนี้จ้างให้ออกทำไม มีอะไร
อืม
เพราะอะไรเด้
อืม
อ่า แล้วตอนนี้นางเอกปันปันก็คือใน ในคลิปเนี้ยเราเข้าไปฟังอยู่ อยู่ในช่อง อ่า คลิป คลิปเต็มนะ อยู่ในช่องปันปันลำเพลิน
อืม
Official
ค่ะ
อ่า คลิปเนี้ยก็จะเป็นคลิปประมาณคลิปไลฟ์สดอยู่ประมาณ สองชั่วโมงกับอีก สี่สิบ นาที
อืม
ได้พูดถึงหลากหลายประเด็น แล้วก็ได้ชี้แจงในประเด็นที่เธอเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นช่วงพักวง ช่วงปิดวงอะเนาะ
ใช่แล้ว
แล้วเธอก็เดินสายประกวดนางงามอยู่
อ่า
พอ พอเปิดวงมาแล้วเนี่ย เธอก็ต้องมารอดูกันอีกทีนึงว่าเธอจะได้อยู่วงไหนนั่นแหละ แต่ยังไม่มีการ request หรือยังไม่ได้มีการพูดคุยในรายละเอียดกับทางผู้ใหญ่
อืม
แต่ว่ามีกระแสข่าวที่มีแฟนคลับถามเธอเข้าไปในไลฟ์นะครับว่าเธอจะได้อยู่วงสองหรอ
ค่ะ
เธอก็บอกว่าอันนี้ยังไม่รู้ แล้วก็มีกระแสอีกข่าวหนึ่งคือถามว่าเธอออกแล้วหรอ
อืม
เธอแจ้งว่าเธอยังไม่ออกถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ
อ่า โอ้แล้วก็มีหลายๆประเด็นนะที่นางเอกปันปันน่ะได้พูดในไลฟ์นะ สองชั่วโมงสี่สิบนาทีเนี้ยคือ
ค่ะ
หลายๆเรื่องทำให้เรารู้สึกว่าอึ้งเหมือนกัน
ใช
ไม่คิดว่าในวงจะมีเรื่องอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
่ อืมแต่แฟนคลับก็บอกว่าให้ฟังหูไว้หูด้วยเพราะเรา
อื ม โอ้
ก็ไม่รู้ความจริงกับเขาว่าอันไหนเขาพูดจริงอันไหนเขาพูดมาจริงหรือ
อืมเกิดอะไรขึ้น อืม
จะจริงหรือไม่จริงนี่เราไม่รู้ไง
อือหือ
เออว่าเพราะว่าคนอื่นเขาก็แปลกใจอยู่เป็นเพราะอะไรทำไมเขาถึงจ้างออกจากสาวน้อยตั้งแสนหนึ่งด้วยอืม
อืม
อ่ะโดยรวมเนาะอ่าคอมเมนต์คอมเมนต์แฟนคลับนะบาวโจเข้ามาคอมเมนต์
อืม บาง อ่าฮะ
อืม
บางคนบอกว่า บางคนบอกว่ายาวแน่เรื่องเนี้ย
นั่นแหละ
เพราะ เพราะเรื่องเนี้ยที่นางเอกปันปันพูดเนี่ย อาจจะเป็นการจุดประเด็นหรือ หรือประมาณว่าอาจจะมีประเด็นที่ต้องได้คุยกันต่อแน่นอน ว่าไหม
อืม
คือเรื่องนี้มันต้อง มัน มันต้องมีข้อมูล
อืม
ข้อมูลเต็มอ่ะ ข้อมูลเต็มเต็มจริงๆมันคืออะไร
อืม
แสดงว่าพอเริ่มพูดกันแล้ว แล้วแบบ อ่ะ เห็น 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 เห็นความเคลื่อนไหวจากคนอื่นๆเหมือนกัน
อืม
แล้วพอทีนี้เราคิดว่าเรื่องประเด็นตรงนี้มันจะต้องยาว
อืมยาวแน่ เพราะว่า
ครับ
อ่า เนาะ บางทีเขาก็ อันนี้ อันนี้เราก็ไม่อยากแสดงความคิดเห็นอะไรมากมายเนาะบ่าวโจ้เนาะ
อืมอืม
เออ ถ้าคน หมายถึงว่า ถ้าตัวเรามีดี อยู่วงไหนจะอยู่ที่ไหนมันก็ต้องดัง
อืม ครับ
ใช่ไหม
อือฮึ
เออแฟนคลับก็ตามไปให้กำลังใจทุกที่
อืม
แต่ถ้ามีเรื่องเสียหายหรือมีการพูดอะไรที่มันแบบทำให้คนในวงเขาเอ่อไม่พอใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็หรือแฟนคลับไม่พอใจมันก็ต้องต้องอยู่ยากอยู่แล้ว
อืม ครับ
อันนี้แฟนคลับมาคอมเมนต์บอกเขาก็ไม่ได้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่ อ่า อ๋อก็คือแต่แต่แต่ด้วยเรื่องที่ที่ฟังมาเนาะ
อืม อืม
ที่ฟังมาของนางเอกปันปันที่พูดในคลิปเนี่ยเราคิดว่านางเอกปันปันก็ต้องมั่นใจพอสมควรในในในคำพูดนะเพราะว่าเธอเป็นถึงอินฟลูเอนเซอร์เธอเป็นถึงตอนนี้ก็คือดีกรีก็คือเป็นมิสมิสแกรนด์นั่นแหละอะเป็นนางงาม
เออ อ่าอ่าอ่า อ่า อ่ะ อื
อ่า
ม
เป็นนางงามของอำเภอสักอำเภอหนึ่งนี่แหละก็คือเข้าไปติดตามกันที่หน้าเพจของปันปันได้เลยนะครับผมเนาะ
ของปันปันได้เลยอืม
อืมช่วงนี้อยู่ในช่วงของการประกวดกันอยู่นะครับแล้วก็แล้วก็เรารู้สึกว่านี่แหละว่าเรื่องนี้มันจะต้องมีอะไรมากกว่านั้น
ค่ะ อืม
เออก็ต้องมารอฟังกันตอนต่อไปพี่น้องครับก็คือเออ
อ่ะ
มีอย่างนี้ด้วยเนาะหนึ่งแสนบาทบางคนก็ว่าจ้างถูกไปไหม
เออ เออ
บางคนก็ว่าจ้างแพงไปไหม
อ่า
บางคนก็บอกว่ามันมีจริงหรออะไรอย่างเงี้ยคือกระแสมันก็แตกออกเป็นหลายเสียงเหมือนกันนะแต่ก็แล้วแต่ก็ก็ต้องเหมือนที่บอกอะเนาะว่าฟังหูไว้หูไว้ก่อนแล้วก็เพราะว่าเรายังไม่ไปอยู่ในเหตุการณ์เรายังไม่รู้เรื่องอืมการที่เราจะไปโยงว่าเป็นคนนั้นคนนี้ไปเลยอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่อาจจะไม่ถูกต้อง
อืม อ่า อืม ใช่แล้ว
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืมก็ต้องมารอต่อไปว่านางเอกปันปันพูดมาอย่างนี้แล้วถ้าคือเขาจี้กันไปเยอะๆแล้วเนี่ยนางเอกปันปันจะมาบอกไหมว่าคนที่จ้างเนี่ยคือใคร
อืม อืม
อ่าเนาะอาสากุ๊กเนาะ
อืมใช่แต่ใดๆก็คือนางเอกปันปันก็ยังอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนเดิมนะคะ
ไป อืม
ล่าสุดบ่าวโจ้ก็เห็นแชร์งานอยู่เนาะสิบแปดสิงหานี้
ใช่ ครับแล้วก็
อืม
ครับผมแล้วตอนนี้ก็คือมีประกวด
อ่า แล้วก็มีประกวดด้วย
เนาะ เอออยู่ในช่วงของการประกวดก็เข้าไปติดตามได้เลยนะครับที่ Facebook ของนางเอกปันปันจริยาได้เลยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ